ไม่เป็นไรนะคะคนเนาะ เป็นยังไงเนาะ เป็นอย่างไร สวัสดีค่ะ คือตอนนี้หนูเล็กห่างหายจากการไลฟ์สดไปโดน หนูเล็กเลยบ่รู้ว่าการที่มีคนมาคอมเมนต์นี่มันสิขึ้นบ่เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหนูเล็กก็แบบ ลองไลฟ์เบิ่งแบบทุลักทุเลแรง ถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ลองคอมเมนต์ให้หนูเล็กเบิ่งแหน่เด้อว่ามันขึ้นบ่คอมเมนต์เนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ สบายดีเนาะ คือตอนนี้หนูเล็กมาลองไลฟ์เบิ่งเนาะพี่น้อง อยากรู้ว่า ถ้าหนูเล็กไลฟ์แล้วถ้าพี่น้องมาคอมเมนต์นี่มันสิขึ้นบ่ เพราะว่า หนูเล็ก หาแต่เข้ามาไลฟ์ก็บ่รู้ว่ามันแบบขั้นตอนมันมีอิหยังแหน่ อยากให้พี่ๆลองคอมเมนต์มาเบิ่งจ้าว่ามันสิขึ้นจอหนูเล็กบ่ เพราะตอนนี้หนูเล็กแบบ บ่รู้ว่าเวลามีคนมาคอมเมนต์แล้วมันขึ้นแบบใดนะจ๊ะ คือตอนนี้แบบ จอมัน สวัสดีค่ะ อ๋อ มันจะขึ้นแบบนี้อยู่แม่นบ่คะ สวัสดีค่ะ อ๋อ แบบ ห่างหายจาก ช่องไปหลายปีเติบเนาะพี่น้อง อยากจะมาลองเบิ่งว่ามัน ขึ้นแบบใดแหน่เนาะ ลองทักทายพูดคุยกับหนูเล็กได้เนาะจ้ะ พี่น้อง พี่ๆ <laughs> ตัวหนังสือ ก็ขึ้นเด้อ โอ้ย แม่นบ่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่แรกก็แบบ ลงไลฟ์มาได้สองรอบแล้ว เพราะว่า บ่รู้ว่ามันเป็นแบบใดนะ แบบว่าหนูเล็กบ่ได้ไลฟ์โดนเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้อแลงหนูเล็กเลิกงานสิมาขึ้นไลฟ์คุยกับพี่ๆเนาะจ้ะ เพราะว่าตอนนี้หนูเล็กสิเซิร์ฟเบิ่งก่อนว่าแบบมันเป็นจั่งใดหน้าตาแบบใดมันต้องสิแบบใดซี้เนาะจ้ะ เพราะว่าหนูเล็กบ่ได้ไลฟ์มาแบบโอ้ยหลายปี สวัสดีค่ะ ตัวหนังสือก็ขึ้นเด้อแม่นบ่คะ สวัสดีค่ะสองคน แวะเข้ามาพูดคุยทักทายได้นะคะ อันนี้หนูเล็กจะมาลองไลฟ์เบิ่งแบบเซิร์ฟๆเบิ่งว่ามันเป็นแบบใดซี้นะว่าหนูเล็กแบบเข้าไปกดหม้องนี้หม้องนี้ถูกบ่ ถ้าแบบรู้สึกว่าคอมเมนต์ขึ้นแล้วก็แบบยอดคนเบิ่งขึ้นหนูเล็กมื้อแลงสิขึ้นไลฟ์ใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง รู้สึกตื่นเต้น พี่ๆพูดคุยกับน้องได้นะคะ เข้ามาแล้วทักทายคุยกันได้จ้า หลงๆลืมๆแล้วบ่ได้แบบว่าขึ้นไลฟ์โดนเนาะจ้ะ ขอบคุณพี่ที่มาเม้นเด้อจ้าสิได้แบบหนูเล็กสิได้รู้ว่ามันโอเคมันขึ้นอยู่คอมเมนต์ แล้วก็หนูเล็กก็กดถูกอยู่ <laughs> เดี๋ยวแชร์ลิงก์ไปที่แป๊บนะ สวัสดีสองคนดูนะคะ คุยกับหนูได้นะ อุ๊ยสวัสดีค่ะ สวัสดีสี่คนดูค่ะอุ๊ยรู้สึกดีใจมาก สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พี่อีฟเหรอคะ สวัสดีค่ะ หนูเรียกชื่อผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ สวัสดีพี่ๆค่ะ เข้ามาแล้วพูดคุยกับน้องได้นะคะ หนูจะมาลองไลฟ์ดู สิมาลองไลฟ์เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าหนูกดถูกบ่หนูแบบว่าตั้งค่านู่นนี่นั่นถูกบ่ถ้าว่าคอมเมนต์ขึ้นผู้รับชมขึ้นมื้อแลงหนูเล็กสิมาไลฟ์เนาะจ้ะเนาะ มื้อแลงสิมาไลฟ์พูดคุยกับพี่ๆเนาะค่ะ หลังจากที่หนูเล็กหายจากช่อง YouTube ไป4ปี 4 ปีเต็มๆ คิดฮอดพี่ๆ FC ทุกคนค่ะ เดี๋ยวนี้อิหยังเกาะ เดี๋ยวนี้กล้ามาทำงานในเมืองแล้วเหรอ แบบใดน้อจ้า อ๋อ ปกติก็เฮ็ดอยู่ในเมืองอยู่แล้วเนาะจ้ะ เฮ็ดอยู่กรุงเทพ เขตกรุงเทพ เขตหยังอยู่แล้วจ้ะ สวัสดีค่ะพี่ๆ <laughs> กลับมาเด้อ พี่มิตร อ๋อ อ๋อ บ่จ้า ตอนนี้บ่ได้อยู่ขอนแก่นแล้วจ้า อยู่สระบุรีจ้ะ ไม่ ลองดูว่าแบบคิดว่ากดผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะมันไม่ขึ้น เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์มาประมาณเกือบ 4 ปีได้ ก็เลยแบบว่า เออ กดผิดกดถูกอะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าโอเค กดตรงนี้ตรงนี้ถูกแล้วโอเคแล้ว ตอนเย็นจะได้แบบไปไลฟ์ขึ้นแบบ ใช่ เต็มตัวไง ตอนนี้แบบ อุ้ย เชื่อไหมว่าลงไลฟ์มา 3 รอบแล้ว คิดว่ากดผิดอะไรตรงไหนหรือเปล่า ทำไมคนดูขึ้น ทำไมไม่มีคนเม้นต์ หรือว่ามัน เพราะมันมีให้กดหลายที่ไง อุ้ย มีคนดูเฉยเลยนะ ตื่นเต้นจังเลย แต่มีคนเม้นต์ด้วย แต่ถ้าเกิดว่ามันโอเค มันโอเค กดถูกอะไรถูกนู่นนี่นั่น ตอนเย็นกลับไปหนูจะได้ไปไลฟ์มาพูดคุยกับพี่ๆนะคะ เดี๋ยวสักพักน้องจะไปเก็บร้านแล้ว ถูกแล้วครับ ตรงนี้ของพี่พีท บ๊ายบายนะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ตอนเย็นนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ปิดตรงไหนอะ อันนี้มันแชร์ อันนี้มันอะไร อันนี้คืออะไร เออ เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะคะพี่ๆ ประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ แต่อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกับน้องนะคะ อุ๊ย เอาไม่ใช่
ได้
ไปยังไงอ่ะ เดี๋ยว อันนี้ปะ ลองดูสิ